ตอนนี้ก็กำลังรอเนาะค่ะ อีกบ่โดน อึดใจหนึ่งเนาะค่ะ พระอาจารย์เพิ่นกำลังตัดสิทำพิธีอยู่ข้างในอยู่ค่ะท่านผู้ชม จังไดก็ท่าไปพร้อมกันเนาะค่ะ
ค่ะ
ถ้ารุ่นไปพร้อมกันเนาะเพิ่นสิได้ตัวใดเนาะค่ะ เอ้า อันนี้ก็ช่วยบอกไปหน่อย
อืม เอาไป กำลังทำพิธีเนาะค่ะ พระอาจารย์กำลังทำพิธีขอโชคเนาะค่ะ เปิดภูมิเนาะค่ะ
นี่เฮ็ดเด้อ ไปเฮ็ดไปเฮ็ดจั่งใดค่อยสิได้
อืม
บ่มีขากล้อง
กำลังทำพิธีเปิดภูมิค่ะพระอาจารย์
กำลังสวดอยู่ครับ ที่สวดแล้วก็ซ่อม
เดี๋ยว จะมาเก็บภาพนะคะ
เชิญ ภูมิพญาเปิดภูมิเปิดโชคเปิดลาภ
เปิดภูมิ
ตอนนี้ผมเบิ่ง
เปิดภูมิเปิดโชคเปิดลาภค่ะ
ยูทูบเบอร์ก่อนครับ ว่าช่องไหนเป็นช่องไหน
หลายช่องหลายแรงค่ะ
ค่ะ
ที่ทั้งคุณครับ
ยก ยกให้เพิ่นเบิ่งก่อน
อ่ะ นี่ค่ะ ภาพบรรยากาศตอนรอคอย
ค่ะ บรรยาบรรยากาศรอบๆเนาะค่ะ
เบื้องหลัง YouTube พร้อมเนาะค่ะ
คนกำลังรอคอยค่ะ
หันไปทางใดมีแต่ช่อง YouTube
กำลังรอคอยค่ะ
ขากล้องกากซากอยู่
รอคอย รอคอยพระอาจารย์จะออกมาค่ะ
นะครับงวดนี้เป็นงวดแรกหลังจากหลวงพี่โต้ง
โรงทานก็มีเนาะค่ะ
ปล่อยมื้อนี้
กลับมาจาก
วันนี้
ค่ะ ปล่อยหวยวันนี้ค่ะ
มื้อนี้ ผู้ใดก็ตั้งหน้าตั้งตาหวังเนาะค่ะมื้อนี้
พระอาจารย์ปล่อยหวยพรุ่งนี้ค่ะ
ขอนแก่น นะครับ
เพราะว่าเป็นมื้อนัดสำคัญของเพิ่นเด้
แต่ หวยสูตรพระอาจารย์เพิ่นก็
เพิ่นบ่ทันได้ปล่อย
ว่ากลับมาจากขอนแก่น
ให้มา
จักเทื่อ
กับบอแมนนะครับ
แล้วล่ะค่ะ
งวดแรกหลังจากหลวงพี่โต้งกลับ
ซึ่งมื้อนี้ก็เป็นมื้อ
จากเพิ่นให้มาค่ะ
มาที่วัดกุดแห่อีกครั้งนะครับกลับมาที่วัดกุดแห่อีกครั้ง
เพิ่นเพิ่งจะกลับมาค่ะพรรษาเพิ่นงวดที่แล้วเพิ่นให้มามันเพิ่นบ่ทันได้เปิดภูมิงวดนี้เพิ่นเปิดภูมิปล่อยมื้อนี้เลยค่ะ
เดี๋ยวช่วงรอครับแอดสิถ่ายบรรยากาศในวัดให้ เบิ่งก่อนนะครับเนาะ ช่วงรอครับผม
ช่วงรอหลวง
กำลังเปิดภูมิค่ะ
อาจารย์ทำพิธีเนาะค่ะ อีกจักหน้อยเนาะค่ะ
รอสักครู่ค่ะ
เข้ามาแล้วก็อย่าเพิ่งออกไปไสเนาะค่ะ
เดี๋ยวพระอาจารย์ ออกมา แอดมินก็หลายหลายค่ะ แอดมินเยอะมากค่ะ เป็นห้าสิบช่องค่ะ ประมาณห้าสิบช่องค่ะ
อืม
ขาตั้ง
เออ
ปูขาว
ถ้าเพิ่นออกมาแล้วผู้ใดก็จับเอาเลยค่ะ เพราะว่าช่องยูทูบช่องใหญ่ๆพี่น้อง มีผู้ติดตามบ่หลายเดี๋ยว มันจะอัดให้
ใช่ตัวผู้มีสองขา
เดี๋ยว
ผู้จับขาให้ก็จักไปไส
เฮ็ดจั่งซี้หน่อยหน่อย เฮ็ดจั่งซี้
ก็นั่นตัวมันดีจั่งซี้
อืม เฮ็ดจั่งซี้มันดี
อิหยังก็กว่าสิได้ข่าว
เฮ็ดจั่งซี้มันดี
กว่าสิได้เลขไว้ฝากไปตอนนะคะพี่น้อง
ผู้จับไปไส
เราตามหาโชคแล้วเหรอคะเปลี่ยนแล้วเหรอคะ
เปลี่ยนแล้ว
เปิดใหม่เหรอคะเปิดใหม่
สวัสดีค่ะแฟนช่องแฟนเพจของคนนำโชค หรือเซียนน้อยพารวยนะคะ มื้อนี้ก็เป็นมื้อนัดหมายนะคะ
เพิ่งมาบ่
มื้อนัดหมาย
อ๋อ
ที่วัดกุดแห่อาจารย์พระโต้งนะคะ มื้อนี้เพิ่นบอกว่าเพิ่นจะปล่อย ตัวดีตัวเด็ดนะคะ ซึ่งแต่ก่อนเก่านะคะ
กำลังจะออกกำลังจะออกมาแล้วเด้อค่ะเด้อกำลังจะออกมาแล้วค่ะ
ก็เคยดังระเบิดมาแล้ว เนาะ
โปรยดอกไม้แล้วค่ะ
บัดนี้เพิ่นมาใหม่เพิ่นก็เลยมาเปิดภูมิใหม่นะคะ
โปรยดอกไม้แล้วกำลังจะออกมาแล้วค่ะ
คือ งวดนี้เป็นคืองวดแรกที่เพิ่นเปิดภูมินะคะ
ภูมิ
เปิดภูมิ เลยปล่อย แต่ตอนนี้เพิ่นกำลังทำพิธีอยู่เนาะ
ตรงนี้คือเป็นจอมปลวก
เพิ่นก็รอคนรอกันเต็มอยู่เนาะค่ะ
เพิ่นก็ได้มาสร้างขึ้นใหม่ ของแต่ก่อน
เต็มไปเบิดค่ะ
ที่เป็นหัวดำๆคือพระอาจารย์พระอาจารย์เพิ่น
ผู้ใดก็ตั้งหน้าตั้งตาเนาะค่ะตั้งหน้าตั้งตา
จำพรรษาอยู่นี่เพิ่นมาสองปีแล้วค่ะ
เพื่อจะมา
ออกมาค่ะ
อยากได้โชคได้ลาภเนาะค่ะ
ออกมา
ขึ้น YouTube นี่โอ้ยหลายแฮง หันไปทางใดมีแต่ YouTube เบกัน
มีแต่ยูทูบเต็มเลยค่ะ แถวนี้มีแต่ยูทูบ มีแต่ยูทูบเบอร์เป็นห้าสิบช่อง
ข้างหลังก็แทบสิบ่มีรถหม้องสิจอดรถพู้นเด้อค่ะท่านผู้ชม
เตรียมรอการรอคอย
เลขเพิ่นแตกงวดนี้นะโอ้ยเนาะ ฮอดบ่มีฮอดทางเข้าพู้นล่ะค่ะ
เพราะว่าเพิ่นรอมาสองปีแล้วค่ะ รอมาสองปีแล้ว
จั่งใดก็อดใจรอไปนำกันเด้อค่ะท่านผู้ชม อีกแป๊บหนึ่งอึดใจหนึ่ง
อืม
เดี๋ยวเอาสต็อปไว้ก่อน มันหกนาทีแล้ว
เลขงามขนาดค่ะ
มาแล้วค่ะ
ยับออกมาอีกคุณพ่อ
ห้าเจ็ดหนึ่งแล้วก็ห้าศูนย์ค่ะ
ห้าเจ็ดหนึ่งห้าศูนย์ ห้าเจ็ดหนึ่ง
ห้าเจ็ดหนึ่งแล้วก็ห้าศูนย์
ห้าศูนย์ค่ะ
ห้าเจ็ดหนึ่งกับห้าศูนย์
ห้าเจ็ดหนึ่งห้า
เลขทะเบียนรถ เลขทะเบียนรถเจ๊ตู่เลยเป็นไหนพุ่มเดียวกัน
ห้าเจ็ดหนึ่ง
ห้า
ห้าศูนย์
แล้ว
ศูนย์
ค่ะห้า
ยืน
ค่ะ
เจ็ดหนึ่งห้า
ยืนอยู่หันแล้วครับยืนอยู่
ค่ะยืนอยู่
ศูนย์
หันเลย
มาแล้วเด้อค่ะ
ยืนอยู่ตรงตรงเลย
เด้อค่ะมาเด้อเด้อค่ะ
พระอาจารย์สิออกมากล้องกล้อง
กล้องอ๋ออ้ายอัน
เอาเอากล้องลงแล้ว
อ่ะ กล้องลง
หักกล้องลงแล้ว
ค่ะค่ะ
พ่อยืนนิ่งเลยจ้านิ่งเลยบ่ต้องพ่อก็บ่มาทาง
โอ้ เปิดแล้วแม่มามาช่วยกันโยก <laughs> มายืนตรงกลางได้ไหมพ่อ
พี่ให้เรามาพี่ให้เรามาพี่ เจ้ตู้เจ้านี่
อย่าเหยียบตีนกันเด้อ
หอ หอข้อต่อเนาะ
อืม
หักอีกแล้วหักอีกแล้ว
อืม
อ้าวยืนอยู่เลยนะ
ค่ะ
มาแล้วค่ะมาแล้ว
ครับพ่อผู้ใหญ่
ห้าเจ็ดหนึ่งห้า
เอาพี่น้อง
ห้าเจ็ด
ศูนย์ค่ะ
ชัดเจนบ่ครับชัดเจนบ่
หนึ่งค่ะ
ค่ะเห็นชัดเจนมาเนาะ
นะครับ
อาดบาทที่นี่
ค่ะมาแล้วเด้อค่ะ
จ้าบ่ต้องยกเดี๋ยวกล้องสิแทงใส่เลยค่ะเดี๋ยวกล้องสิแทงใส่
ห้าเจ็ดหนึ่ง ห้าศูนย์
ห้าเจ็ดหนึ่งตรงกันกับ
ทะเบียนรถเบียน
ห้าเจ็ดหนึ่งห้าศูนย์ค่ะได้มาแล้วเด้อค่ะ
เลขคืองามแต่บาทนี่
ทะเบียนรถเจ๊ตู่เลยค่ะพี่น้อง
ของ หลวงพี่โต้งวัดกุดแห่เนาะค่ะ
บอกแล้ว
ห้าเจ็ดหนึ่ง
ปล่อยแล้ววันนี้ห้าเจ็ดหนึ่งห้าศูนย์ค่ะ
อันห้าศูนย์นี่สิแม่นข้างล่างบ่
ค่ะ
แมนหาศูนย์ข้างล่าง
ก็ไป
อืม
ตรงกันค่ะกับลูกนงยุ่งเตะรถค่ะ ปักปักอยู่แต่เสามาแล้วค่ะ
เตะแล้วบ่น้องยุ่ง
เตะค่ะ
เตะอยู่ปักปักมาแต่เสาแล้ว
ห้าเจ็ดหนึ่งกับห้าศูนย์นะครับแนวทางตัวเลขวัดกุดแห่วันนี้วันนี้วันที่สามสิบเอ็ดเด้อพี่น้อง
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
มืออื่นด้วยกันนะครับ
ค่ะ
ห้าเจ็ดหนึ่งกับห้าศูนย์
ห้าเจ็ดหนึ่งนะคะห้าเจ็ดหนึ่ง ห้าเจ็ด
สาธุสาธุ
ค่ะ
ดูเด้
นะครับ
สวยๆค่ะ
อ
เนาะให้ปังๆเนาะวันนี้เนาะ
ค่ะ
วัดกุด
ปัง
ให้
แห่นะ
ปัง
วัด
คะ วัดกุดแห่
แตก
คึกคืนอีกเนาะ
ค่ะ
ถือว่าเป็นงวดแรกก็ว่าได้ดิตอนเพิ่นเปิดเนาะ
ค่ะคนเต็มอีกเนาะค่ะงวดนี้เนาะ
แมน
จัดเต็มไป
ค่ะ
ค่ะ
เลยค่ะ เปิดผู้ใหม่ค่ะ
ครับ
คนกสิเต็มวัดค่ะ
ห้าเจ็ดหนึ่งกับห้าศูนย์นะครับ
เปิดภูมิใหม่งวดแรกคืองวด
ค่ะ
งวด
ห้าเจ็ด
เมื่อหันเพิ่นก็ให้
แรกของเปิด
หนึ่ง
ถืออยู่
ภูมิค่ะ
แมน
เพิ่นให้เจ็ดตัวเดียวอยู่หน่วยเนาะ
อ๋อค่ะเห็น
เพิ่นให้ศูนย์เจ็ดมันออกหกเจ็ด
ค่ะ
ค่ะ
อืม
แต่เพิ่นเน้นอยู่ดิเพิ่นว่าเจ็ดอยู่ข้างหลัง
แมน
ค่ะ
ค่ะ
ถ้าผู้วิ่งเนี่ยได้เงินรวยเลย
แม่นค่ะรวยตั้งงวดที่แรกแล้ว
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
เอาบาดนี้ชัดเจนบ่ค่ะ
เตะนะ